ว่า อ้ายคงไม่ลืมสัญญา ไม่คอยท่า เธอ ซื้อมาฝากน้ำตายามฮักกัน ไว้น้องแอวมา สงกรานต์เชียงใหม่ปล่อยอายหนักหนักสาดน้ำสาดน้ำม่วนกันตึงมา พอเศร้าคอหักแสน ไว้เป็นของขวัญ น้ำคือวันอยู่สัน กำแพง ระวังนั้นมาถึงเขาจริงๆวันนี้แม่หญิงมาดู แก้มขาวปากแดง เขาเลือกกันว่าจนเป็นแฟน มันแล้วจะแต่ง สาวสันกำแพงก็เลยแกล้ง ลืม โอ้ พี่ๆแม่ๆนะคะนี่สุดยอดมากเลย
เอาอย่างนี้ใครอยากดูน้องไรอันแล้วบ้างครับ ฝ่ายประสานงานน้องไรอันครับพร้อมเมื่อไหร่มาขึ้นเลย เห็นใจเป็นแฟนเพลงครับเดี๋ยวจะเปียกฝนกันหนักนะฮะเอาเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ฝ่าย stage ดูนิดนึงเดี๋ยวประสานงานไปทางน้องไรอันด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ standby ข้างเวทีเลยนะครับอีกสักเพลงแล้วกัน อ่ะร้องรอน้องไรอันไปก่อนครับน้องไรอันถ้าพร้อมแล้วนะครับ เชิญเลยนะฮะแฟนๆจะเปียกฝนหมดแล้วครับ ตอนแรกนึกว่าเป็นละอองไม่ละอองแล้วเหรอครับตอนนี้ หนาวเหรอฮะ แหมที่คืนแรกกันร้อนกันตับแตก เอาสู้ไปด้วยกันสู้ไปด้วยกันเดี๋ยวให้เขาประสานงานนิดนึง สู้ไหมสู้ไหมสู้สู้ โอ้โห เป็นบรรยากาศที่สุดยอด
ถ้าใครทิ้งเก้าอี้นะครับนะฮะระวังเสียเก้าอี้ของท่านนะฮะ
ฮะ โอ้ยไม่มีใครมาแย่งตอนนี้หรอกมั้ง
โอ้เหรอ
เขาจ่อยน้ำเนี่ย เทน้ำเทระวังดอกหกนะตรงนั้นโอ้ระวังนะเปียก
เอาละใครอยู่ระวังกล้องด้วยระวังกล้องด้วยตอนนี้จะเทน้ำก่อนนะครับขออนุญาตขออนุญาต เอาละไม่ใครก็ใครได้แจ็คพอตละ
เอามันทะลุมานะ
ปุ๊บ
ร่วงหมดเลยนะเนี่ย
อ๋อลงข้างลงข้าง
กลัวไม้
พี่น้องแต่นี้มีบุญลงข้าง
ดันแล้วมันทะลุไงเข้าใจไหมกลัวงั้นอ่ะ
เดี๋ยวนะครับตอนนี้บนเวทีก็พอกันฮะ น้ำท่วมคีย์บอร์ด
โอ้
ใครเอานักร้องมาอยู่ตรงนั้นช่วยเป็นกระเบื้องเครื่องมุงบังหลังคาคีย์บอร์ดหน่อยเร็ว
เดี๋ยวขึ้นไปถ่ายบนเวทีเดี๋ยวเนี่ย ขึ้นไปถ่ายบนเวทีเลย
สู้นะสู้โอเคเอาเดี๋ยวมีจีครับมีจี แป๊บหนึ่งพี่น้องแฟนเพลงครับเราอยู่ด้วยกันผมอาจจะขออนุญาตด้วยนะอยู่ในร่มความรู้สึกพี่น้องที่เปียกฝนในขณะนี้ผมก็เชื่อเหลือเกินว่าหนาวแหละ นะครับ แหม อย่าทักอย่าทักอย่าทักคอยดู เดี๋ยวมาอีกก็บอกแหมทักก็ดังละถามเนี่ย เราลงไปข้างล่างกันไหมจะได้เสมอกันนะ พี่น้องแฟนเพลงถามว่าขึ้นไหมเกรงใจอะสิ
เบาเบาลงแล้วฮะ
เบาแล้วเบาแล้วไม่เป็นไรอะถ้าเบาแล้วถ้าน้องพร้อมไงก็ให้น้องทำตามแสดง เดี๋ยวให้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขออนุญาตเวทีไล่น้ำนิดหนึ่งเดี๋ยวมันจะโยก เพราะแดนเซอร์ชุดนี้เขาเต้นพีชีพอยู่แล้ว วันนี้จะพีแบบว่าบนเวทีเปียก นะเดี๋ยว
ตกเซ็งๆเลยเดี๋ยวไปหาขึ้นถ่ายบนเวที
ไม่เป็นไรครับถึงฝนจะตกแดนเซอร์เราก็หน้าตาดีเพราะว่าใช้เครื่องสำอางกันน้ำอย่างดีอยู่
เดี๋ยวเราไปขึ้นถ่ายบนเวที
เดินไปไม่เป็นไรสู้ไปด้วยกันสู้ไปด้วยกัน
ถอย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  ไปขึ้นถ่าย เดี๋ยวไปขึ้นถ่ายบนเวทีดีกว่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวขออนุญาตทีมงานอาจารย์นักดนตรีครับเอาปลั๊กไฟหนีน้ำแป๊บหนึ่ง
โอ้โห สุดๆไปเลยนะครับวันนี้ สุดๆไปเลยนะฮะสุดๆเลยฝนตกหนักตลอด
หยุดยังหยุดยัง
ซาละซาละ
หยุดที่ไหนแล้วนู่นดูข้างหลังนั่นน่ะ
ฝนซาละ ฝนซาละฝนซาละ
ถ้าพร้อมแล้วอ๋อยังไม่พร้อมอีกแท็บเล็ตเปียกอีกเอา
แต่ก็ยังตกอยู่ดีนะ ก็ยังตกอยู่ดีนะแต่มันไม่หนักเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ซาลง โอเคนะโอเคนะ เดี๋ยวผมจะหาขึ้น
แม่ ชอบใจกลุ่มนี้เหลือเกินไม่สะท้านความร้อนไม่สะท้อนความเย็นอะไรกับเขาเลย เยี่ยม นะมีเสียงกรี๊ดกันมีความสุขตลอดเยี่ยมเยี่ยมยังไงมันก็ถึงขนาดนี้แล้วเนาะมันห้ามอะไรไม่ได้แล้ว
ขอโทษนะจ๊ะขอโทษนะจ๊ะ เดี๋ยวจะหาทางไปขึ้นบนข้างบนในเวทีหน่อย
ไหนๆก็เปียกแล้วเอาสบู่ไหมครับ ไหนๆก็แหมรักเขาอะเนาะรักเขา
เดี๋ยวหาทางขึ้นเวทีดีกว่า อยู่ตรงถ่ายลำบาก ถ่ายข้างบนเลย
อาจารย์ทีมงานนักดนตรีเป็นไงฮะ
ไปเจอนานเลยเนี่ย
เอาพร้อมไปเดี๋ยวเดี๋ยวออกผ้าก่อน โอ้มือกลองไปอาบน้ำที่ไหนมาครับ
ไม่พักกันเลยไม่ยอมพักเลยนะ เดี๋ยวไปหาถ่ายข้างบนดีกว่า
ไปแอบอาบน้ำคนเดียวไม่ชวนเพื่อนเลย แหม ทำน้อยใจไม่มีใครเหลียวแลสภาพเดียวกันนะเราอ่ะ ทีมงานช่างมิกข้างล่างเป็นไงบ้างครับ PA ไม่ได้ถามเลย
ข้างบนเลย
เปียกไปด้วยกัน นี่ก็ขยันกระทุ้งมุมนี้ซะด้วย ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับเห็นความ น่ารักของพวกเราหรือยังครับ FC ของน้องไรอันนะฮะที่มารอในขณะนี้นะครับ ถ่ายภาพไว้ นักดนตรีด้วยไหมครับจะได้เกะกะฮะ เอาพิธีกรด้วยมีคนชวนแล้วเอาหน่อยเว้ย มาไหนๆก็ได้ไหนแล้วมา เยี่ยม
โอ้เดี๋ยวไป
หมายถึงว่าใครป่วยไปเยี่ยมกันด้วย <laughs> เอาน้องไรอันเอ้ยแต่งตัวเร็วๆนะลูก FC รออยู่พร้อมแล้วขึ้นเลยทีเลย <laughs> ไม่ต้องเซ็ตผมใช่ไหม มีเหตุผลเปียกหมดแล้ว เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวถ้าน้องพร้อมเดี๋ยวเราก็ล่นเวลาให้เลยไม่ต้องกลัว ตอนแรกว่าจะขยับไว้ สามทุ่มครึ่ง ทีนี้มันลงหนักแล้วเดี๋ยวแฟนๆไม่ได้ดู คือได้ดูแต่อาจจะดูไม่สะดวกเพราะว่าตรงนี้มันเป็นแอ่งน้ำมันจะขังนิดหนึ่ง น้องไรอันรู้สึกจะพร้อมแล้วล่ะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ อาจารย์พร้อมหรือยังเอาลมหายใจไปด้ามขานเป็นเพลงสุดท้ายแล้วเข้าน้องไรอันเลยครับ
พอยัง รถมาแล้วเนี่ยรถมาแล้ว
เดี๋ยวนะกำลังเช็คไมค์อยู่นะครับ แป๊บหนึ่ง
โอ้โหตกอย่างหนักเลยครับเนี่ย ตกอย่างหนัก มาแล้วมาแล้วรถมาแล้วเนี่ยน้องโบกำลังลงมา
เนี่ยบันได
โบลงมา
ช่วงบันไดไต่ดาวนักร้องอุตส่าห์ไปปักเพชรมาหมดไปหลายตังค์แล้วเนี่ยวันนี้
มาแล้ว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  แล่นมาแล้วแล่นมาแล้วแล่นมาแล้ว
ไม่เป็นไรเราไปโชว์งานหน้าก็ได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวนะกำลังไล่ข้างบนกำลังไล่เครื่องเสียงใหม่อยู่
มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ครับ
ตั้งลมมาแล้วมาแล้วมาแล้วแล่นมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวนะขออนุญาตเช็คก่อนนะแป๊บนึง
มาแล้วมาแล้ว
ลงหนักแล้วด้วย
มาแล้วมาแล้ว
แดนเซอร์
มาแล้วมาแล้ว
ต้องขออภัยท่านผู้ชมนิดหนึ่งวันนี้จริงๆแดนเซอร์เราก็เหมือนเดิมครับเตรียมชุดเตรียมโชว์มาเต็มที่แต่มันไม่สะดวกที่จะเปลี่ยนแล้วแหละเนาะ จะเปลี่ยนยังอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
จะเปลี่ยนก็เปลี่ยนไม่มีใครว่า
มาแล้ว แลนมาแล้วแลนมาแล้วแลนมาแล้ว แลนมาแล้ว
คนจะรอใส่อะไรก็รอโดยเฉพาะรอเลี่ยราดแบบพวกเราเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแลนมาแล้ว
ไปพวกเราไปเปลี่ยนชุดไปเลยไปเอาเลย เปลี่ยนชุดเลยลูกขอบคุณมากเตรียมพร้อมมันไม่ใช่หรอกเกรงใจเผื่อเดินละน้ำฝนมาไง ไอ้ชุดขาวซักยากเลยเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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 
ปรบมือกับน้องแลนเลยครับมาแล้วครับ ก็เขาบอกแดนเซอร์แล้วทำไม